นะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องตัดหญ้า ที่เปลี่ยนให้น้องคนเนอะ ไหนวะน้ำมันเยิ้มตรงไหนอ๋อใส่น้ำมัน เปลี่ยนถังน้ำมันมาละ แล้วก็เปลี่ยนคาบิว คาบิวมันบ่ค่อยดีสตาร์ทติดยาก เดี๋ยวจะลองสตาร์ททั้งคอนะครับ โอเคครับผม นิ่งจะดีแล้วแขนไป คาบูนบ่ค่อยดีอันเก่าอะ นี่เด้อคาบูที่ว่า เปลี่ยนให้มันบดีละ ถังน้ำมัน แตกแย่ได้ก็บ่อยู่เว้ย อยู่ได้พักก็เดี๋ยวก็รั่วมา เปลี่ยนใหม่เลยดีกว่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ